อย่าครับอย่าอย่าอย่าเพิ่งปิดหนีกันไปไหนครับนี่เดี๋ยวจะพาไปบินโดรนพาไปชมที่นาสวยๆกันนะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันเพราะไม่ได้มุ่งแต่การขายนะครับพามาดูที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงอ่ะเห็นไหมที่เป็นที่นาทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ถนนลาดยางเลยนะครับ เกือบห้าไร่เออเกือบห้าไร่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีอยู่ใกล้ๆกับวัดป่าเลไลวัดประจำจังหวัดสุพรรณนะครับถ้าจากกรุงเทพก็ไม่ไกลมากแล้วเดี๋ยวท่านดูนะเดี๋ยวผมจะมีภาคเดินสนามให้ดูด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะที่เป็นที่นาทั้งหมดที่อยู่ในเฟรมกล้องนี่แหละแต่ที่มันอาจจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะมันอาจจะเว้าไปเว้ามาบ้างนะครับแต่มันอยู่นี่เห็นไหมมีคลองน้ำไม่ใช่แม่น้ำนะเขาเรียกว่าคลองน้ำแล้วมันอยู่ใกล้ชุมชนด้วยเออมีอยู่ใกล้ชุมชนประมาณสักขับรถประมาณสิบนาทีก็เข้าตัวจังหวัดแล้วมันไม่ถึงสิบกิโลจากตัวจังหวัดสุพรรณนะครับเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกให้กับท่านแล้วกันเนาะนี่ข้างๆข้างขวานี่ข้างเขาปลูกไอ้นี่กันสวนมะม่วงอ่าเห็นไหมเห็นเห็นบ้านคนไหมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับหมดนี่ราคาจะเป็นเท่าไหร่นะจะสวยไหมจะคุ้มค่าท่านไหมซื้อไปแล้วเอาไปทำอะไรได้บ้างอ่าดูดิดูวิวดิสวยไหมครับที่สำคัญน้ำไม่ท่วมด้วยอ่าน้ำไม่ท่วมเดี๋ยวพอจบคลิปบินโดรนแล้วยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูคลิปเดินภาคสนามกับผมกันนะแต่ผมเดินไม่ได้ทั่วนะจะเดินอยู่แค่หน้าถนนเนี่ยท่านดูแล้วกันส่วนใหญ่เป็นสวนผลไม้อะแถวนี้เขาปรับจากที่นาเนี่ยให้เป็นสวนผลไม้เป็นสวนมะม่วงบ้างเป็นสวนขนุนบ้างสวนอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างนะครับพอดินมันดีน้ำมันได้เลยเนี่ยท่านดูดิผมบินโดรนตอนบ่ายๆเห็นน้ำไหมดินดำน้ำชุ่มเลยนะครับข้อดีมีข้อเสียมีนะครับไฟฟ้ามีนะไฟฟ้ามีประปามีเพราะมันอยู่ในชุมชนข้อเสียก็คงจะเป็นรูปทรงนี่แหละเห็นไหมรูปทรงที่มันไม่เป๊ะนะครับเออแต่ว่าไปมันก็ติดถนนยาวๆนะนี่เห็นไหมผมชอบตรงนี้จังเลยอ่ะตรงที่แม่น้ำตรงคลองอ่ะเออคลองน้ำอ่ะมันสวยดีนะครับแล้วก็มันไม่เปี่ยวมีเพื่อนบ้านด้วยอ่ะยังไงก็ เดี๋ยวไปเดินภาคพื้นดินกับผมบอยเศรษฐีนาคราชแล้วกันเนาะแล้วท่านค่อยวิเคราะห์เอาแล้วกันว่าเออแปลงนี้สวยไหมดีไหมคุ้มค่าไหมไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันเพราะผมบอกแล้วผมไม่ได้มุ่งการขายมุ่งให้ท่านเนี่ยเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกนะครับ จะได้มีทางเลือกเยอะๆจะได้มีตัวเปรียบเยอะๆเผื่อบางคนนี่กำลังจะหาไปทำโคกหนองนาอ่าแปลงนี้ลืมบอกไปแปลงนี้เหมาะทำโคกหนองนาได้แล้วทำแบบแปลงข้างๆเขาก็ได้เขาปลูกสวนมะม่วงยกล่องเราก็ทำแบบเขาได้อ่ะไปเดี๋ยวเราไปเดินภาคสนามกันดีกว่าไปเดินดินกันดีกว่าจะได้เห็นภาพชัดๆกันอ่ะไปครับตามผมบอยเศรษฐีนคราชมาเลยใครชมจบขอให้ร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกท่านเลยตามมาเลยครับ
อ้าวสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนคราชนะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนี่เดี๋ยวจะพามาดูที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงนะฮะไม่ต้องปิดหนีไปไหนนะพามาดูไม่ซื้อไม่เป็นไรครับมาเป็นแค่ทางเลือกให้แก่ท่านนะเนาะนี่แปลงนี้นี่เห็นธงชมพูนี่ที่เป็นทุ่งนาสีเขียวทั้งหมดเลยนะครับสี่ไร่สามงานอ่าสี่ไร่สามงานกับสิบสองตารางวาโฉนดคุดแดงด้วยนะอยู่ที่ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองสุพรรณบุรีห่างจากกรุงเทพก็ประมาณร้อยกว่ากิโลนี่น้ำมีไฟมีนะอินเทอร์เน็ตก็มี อ่าเป็นถนนลาดยางเพิ่งลาดใหม่ๆเลยนะครับแถวนี้ปากทางเข้าที่ชุมชนทั้งนั้นเลยนะไม่ใช่ว่าโดดเดี่ยวเดียวดายนะที่ท่านดูเห็นไหมมีบ้านคนมีอะไรเยอะเลยนะครับห่างจากวัดป่าเลไลประมาณสักสิบกิโลวัดป่าเลไลนี่เป็นวัดประจำจังหวัดของสุพรรณบุรีเลยนะเนี่ยไอ้แปลงนี้สี่ไร่นะครับสี่ไร่สามงานกว่าๆเนี่ยสองจุดสามเก้าล้านอ่าข้อดีเกือบครบแต่มีข้อเสียดิข้อเสียคือมันไม่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะๆลึกลงไปเนี่ยร้อยยี่สิบเมตรสีเขียวเนี่ยนะอันนี้ไม่ใช่ของเราเห็นไหมเห็นมีบ้านเรือนคนด้วย ลึกไปร้อยยี่สิบเมตรแล้วมันมีเว้าบ้างไม่มีเว้าบ้างอ่ะสีเขียวนี่นะอ่าแล้วก็ติดถนนลาดยางตรงนี้ประมาณ เอ่อผมให้ด้วยการกะคร่าวๆประมาณหนึ่งร้อยเมตรอ่าข้อเสียมีข้อเดียวคือมันไม่เป็นทรง ไม่เป็นทรง สี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะ ถ้าลองมาดูแล้วกันนะเป็นทางเลือกนะครับลองลองลองดูไร่นึงก็เฉลี่ยก็เท่าไหร่ล่ะ ตีไปห้าไร่ สี่แสนมั้งประมาณนั้นนะสี่แสนก็บาทแหละประมาณนั้นเพราะว่าสี่ไร่สามงานนี่มันตก สองจุดสามเก้า ล้านนะผมไม่ได้มาหาเป็นไร่อะนะต่ำกว่าถนนเนี่ยนะก็ประมาณสัก ผมให้สักสี่สิบห้าสิบเซนให้ห้าสิบเซนครึ่งเมตรอ่าครึ่งเมตรนะท่านมองไปไกลๆดิมีแต่บ้านเรือนมีแต่อะไรเยอะพอสมควรอ่ะนะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเป็นคลิปสั้นๆนะคลิปสั้นๆให้ท่านดูนะครับ อ่าเดี๋ยวพอทุ่งนาเนี่ยมันออกรวงออกอะไรแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสีแห้งๆนิดนึงเนี่ยแต่ตอนนี้เขามันยังไม่ออกรวงอ่ะนะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะสำหรับคนที่ต้องการหาที่ปลูกบ้านต้องการหาที่ที่มันเอาไปทำโคกหนองนาได้ที่น้ำดีๆอ่ะน้ำมีในนี้เยอะเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับน้ำเยอะอยู่เหมือนกันนะเนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขียวๆนะเน้นเขียวๆคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆอาจจะรีวิวไม่ได้ละเอียดยิบอะไรมากมายนะเป็นคลิปทางเลือกเฉยๆนะครับเป็นคลิปให้ท่าน อ่าเป็นตัวเปรียบเทียบอ่ะเออเฮ้ยแปลงนี้มันดีไหมมันอยู่ไม่ไกลกรุงเทพมันอยู่ห่างจากสุพรรณก็ประมาณสักสิบกิโลสิบห้ากิโลอ่ามันเอามาทำโคกหนองนาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูก่อนนะครับอันนี้ผมรีวิวก่อนสงกรานต์นะเดี๋ยวหลังสงกรานต์จะมารีวิวแบบฉบับเต็มๆให้ดูอีกนะครับสนใจแปลงนี้ก็โทรหาผมได้นะศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้านะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้านะครับนะไปยังชนต้นยูคาต้นไม้เขานู่นน่ะนะ อ่านี่ครับ เดินดูกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้อากาศถือว่าใช้ได้เลย ไฟฟ้ามันมีหมดแล้วครับมันมีหมดเลยนี่ หรือใครแปลงนี้บอกเอ้ยไม่มาชมแล้วเสียเวลากลัวไม่ทันเขาจะมัดจำก็ได้นะสองหมื่นนะครับสองหมื่นเนี่ยผมไม่รู้ท่านมองออกหรือเปล่าท่านดูเห็นบ้านคนเห็นไหม อ่าพยายามให้เห็นบ้านคนก่อนเขียวๆนะท่านลึกลงไปในร้อยยี่สิบเมตรแล้วก็มาด้านนี้ปุ๊บนี่เห็นไหมมันหักตรงนี้หน่อยนึงมันหัก อ่ามันหัก มันไม่รู้จะเปรียบเป็นรูปรูปอะไรนะไอ้ที่มีต้นไม้ง่ายๆเลยข้างขวามือของเลนกล้องเนี่ยที่มีต้นไม้ไม่ใช่ของเราอ่ะเออพูดอย่างนี้ดีกว่าหันหน้าจากถนน เข้าไปเป็นทิศเหนือนะหันหน้าจากถนนเข้าไปเป็นทิศเหนือ อ่าเนี่ยครับ ไม่มีอะไรมากเลยให้ดูบรรยากาศคร่าวๆ อ่าเนี่ยครับเนี่ยครับไปเดินไปดูกัน น้ำไม่ท่วมนะครับ การที่เราจะดูน้ำท่วมไม่ท่วมเนี่ยเราดูตามคาบเสาไฟได้นะคาบเสาไฟมันบ่งบอกได้เลยว่าท่วมไม่ท่วมนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าบ้านคนไม่มีนะอย่างที่บอกนะ บ้านคนพอสมควรนะตำบลสระแก้วนี่เป็นก็อีกติดอีกหนึ่งตำบลของสุพรรณที่อยู่ ใกล้กับตัวจังหวัดนะนะครับนี่พามาเดินดู วันนี้ ไปโอนที่ดินมานะครับที่อำเภออู่ทองสุพรรณเหมือนกันก็เลยขากลับก็เลยแวะมานะครับเหมือนไม่ได้ตั้งใจมา <laughs> รีวิวดอกผ่านมาก็เอาซะหน่อยจากถนนนี้เข้าไปถึงหลักเราประมาณสักหกเมตรนะครับ เนี่ยตรงตรงชมพูเนี่ยเห็นไหมถ้าเขาขยายถนนสี่เลนเราก็ไม่โดนอะไรอะนะแล้วข้างๆเนี่ยเขาปลูกเป็นสวนมะม่วงด้วยเออนี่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 เห็นธงไหมอ่านี่นี่ดูอย่างเงี้ยน่าจะดูออกมั้งตรงเข้าไปแล้วหักนิดนึงแล้วก็ไปทางนู้น อ่ะเนี่ยครับถนนมันจะโค้งๆนิดนึงแต่มันไม่ได้น่ากลัวอะไรมากนะเนี่ยเนี่ยผมจอดรถไว้หน้าที่ตรงนั้นพอดีเลยก็ถือว่าพอสมควรนะนี่ท่านเห็นบ้านคนไหม สนใจยังไงก็ลองดูนะครับนัดหมายกันเรามาแล้วกันเนาะของดีก็ มันอยู่ที่ท่านนะนะผมไม่ได้ว่าแปลงนี้ดีนะท่านอาจจะไปเจอที่ถูกกว่านี้อะไรยังไงก็ลองดูแล้วกันเป็นทางเลือกนะครับผมต้องบอกว่าผมไม่มุ่งขายมุ่งให้ท่านได้ประโยชน์สูงสุดนะครับเสียเงินเสียทองแล้วได้ประโยชน์สูงสุดแล้วกันเนาะจากผมบอยเศรษฐีนาคราช วันนี้แค่นี้แล้วกันเนาะไปแล้วครับสวัสดีโชคดีมีความสุขใครชอบฝากพิมพ์เก้าเก้าเก้าให้ผมหน่อยละกันสวัสดีครับ